เพราะฉะนั้นนะคะ การสร้างคนเป็น Mercury รับผิดชอบคนคนหนึ่งให้เขาทำงานเป็นและโตต่อ จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าท่านหาคนเป็น Gold ได้มากกว่าหนึ่งคนก็สวยกว่าใช่ไหมใช่ไหมคะ สวยกว่านะคะ จาก Mercury ขึ้นจูปิเตอร์ดูสีแดงนะคะ สีแดงคือ Gold Star จริงๆ สีเหลืองคือยอดธุรกิจ เราก็ให้ท่านสร้าง Gold Star จริงๆ เพิ่มขึ้นอีกแค่คนเดียว จริงไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจูปิเตอร์จริงๆเนี่ยสร้าง Gold Star ที่เป็นคนทำงานจริงๆ แค่สองคนที่เหลือเป็นยอดธุรกิจ แต่ถ้าเกิดท่านมีสีแดงมากขึ้น ก็แสดงว่าทีมของท่านแน่นและแข็งแรงมากขึ้น ถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ หมอไม่ว่าถ้าท่านจะใช้ยอดธุรกิจขึ้นโกบ้าง แต่สำหรับหมอ หมออยากจะให้ท่านเนี่ยนะคะ สร้างคนให้เป็นค่ะ ยิ่งท่านมีความรับผิดชอบ และช่วยคนให้เก่งได้มากเท่าไหร่ อนาคตของมรดกของท่านก็จะแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะคะ เท่านั้นเองค่ะ จากจูปิเตอร์ไปวีนัสก็สร้าง Gold Star จริงๆ ขึ้นอีกแค่สองคน วีนัสไป Saturn จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยากเลย สร้างเป็น Gold Star ที่เป็นสีแดงจริงๆเนี่ยไม่เท่าไหร่ Paradise จริงๆเนี่ยต้องการ Gold Star ที่เป็นคนทำงานจริงๆ แค่สิบคนเท่านั้นนะคะสิบ Gold Star ที่เป็นคนทำงานน่ะท่านขึ้น Paradise ได้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้หมอมาเชียร์ให้ท่านขึ้น Paradise ที่มี Gold Star ที่แข็งแรงสิบคน ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ พร้อมกันนั้นเนี่ยก็ดูแลทีมการ Gold Star เก้าหมื่น พี วี เก้าหมื่น พี วี ที่คุณสักการะพูด ทำให้เราได้ครบทุกอย่าง แต่ เก้าหมื่น ไม่เท่ากับ เก้าหมื่น ฟังทันไหม เก้าหมื่น ไม่เท่ากับ เก้าหมื่น นี่หมอไม่ได้หลงนะ หมอบอกว่า เก้าหมื่น ไม่เท่ากับ เก้าหมื่น หมายความว่า ถ้าใน เก้าหมื่น พี วี สมมุตินะ ใน เก้าหมื่น พี วี เป็น Gold Star จริงๆ ที่สร้างยอดและมีเครือข่ายจริงๆ เป็นตัวเป็นตนจริงๆ สัก สี่หมื่นห้าพัน สองคน นั่นเจ๋งที่สุดเลยใช่ไหม กับ เก้าหมื่น ที่มาจากการขายของอย่างเดียวต่างกันไหม ถ้ายังข้อยังชั่วหน่อยก็คือ เก้าหมื่น พี วี มี Gold Star ที่ทำงานจริงๆ เป็นคนเกิดมาจริงๆ สักหนึ่งคน และเป็นยอดธุรกิจอื่นๆ อีก สี่หมื่นห้าพัน ก็ยังดีกว่าขายของอย่างเดียว เก้าหมื่น ใช่ไหมคะ เพราะว่ายอดที่แนะนำสินค้าอย่างเดียว เก้าหมื่น เขาเรียกว่ายอด มีแล้วทิ้งเปล่าๆ มันไม่อาจจะมาสร้างเครือข่ายได้ถูกไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านมองตรงนี้ ถ้าใครกลัวแล้วคิดว่าขึ้นพาราไดซ์ยาก หมอบอกว่าไม่ยาก แต่ให้เข้าใจหมอ หมออยากให้ท่านรับผิดชอบและดูแลคนสิบคนได้ไหมคะ และเมื่อเป็นพาราไดซ์แล้วเนี่ย รายได้อีกแปดช่องทางมันตามมาหมดเลยนะคะ เป็นเจ้าของกิจการที่มีทุกอย่างครบ ดังนั้นได้โปรดเข้าใจนะคะว่าที่หมอใช้แผน Stair Step ตั้งแต่ท่านเป็น Bronze Star ถึง Saturn เพราะว่าหมอรักและดูแลท่าน และอยากให้ท่านเก่ง เหมือนกับที่หมอรักและดูแลลูกแท้ๆของหมอเองนะคะ โอเคไหมคะ เพราะว่าลูกหมอเนี่ยหมอสอนทุกวัน หมอสอนเขาทุกวันเลย วันนี้เขาเป็นหมอเขายังเป็นแพทย์ฝึกหัด แต่หมอเล่าเรื่อง Giffarine ให้เขาฟัง หมอตั้งโจทย์ Giffarine ให้เขาและให้เขาช่วยตอบ ตัวเขาเองวันนี้ก็เอาเอกสารโบรชัวร์ของ Giffarine ไปดูแล้วมาคอยเช็คให้ตลอดเลยว่า ตัวนี้สินค้าตัวนี้ควรพูดยังไง ไม่ควรพูดยังไง ควรแนะนำควรนำเสนอยังไง หมอทำให้ลูกของหมอรัก Giffarine แม้ว่าเขาจะวันหนึ่งเขาจะเป็นหมอ หมอก็ว่าดีนะ ที่น้องกิฟเป็นหมอ หมอบอกว่ามันก็ดีในฐานะของ Giffarine ใน generation ถัดไป ที่เจ้าของก็จะเป็นหมอเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นหมอที่ถ่ายถูกถ่ายทอดความรู้ทางธุรกิจเอาไว้ให้เขาอย่างเต็มที่ แต่แผน Stair Step เนี่ยเป็นแผนที่แสดงความรับผิดชอบถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เข้าใจตรงนี้นะคะ ได้โปรดเข้าใจ แล้วถ้าเข้าใจจริงๆเนี่ยแผน Stair Step เนี่ยจะสอนให้พวกเรารู้จักชวนคน รู้จักบริหารจัดการคน รู้จักการเปิดหน้ากว้างและลงลึก รู้ว่าถ้าใครเก่งก็ลงลึก แต่ไม่ลืมที่จะเปิดหน้ากว้างเพื่อหา Gold Star คนใหม่ถูกไหมล่ะ เพราะเครือข่ายสวยๆจะเกิดไม่ได้นะ แผน Stair Step จะบอกท่านว่าท่านต้องโตกว่า downline ค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เพราะถ้าจะได้ความคุ้มค่าท่านปล่อยให้ downline โตแซงไม่ได้นะ แต่ไม่ใช่บอกว่าแผนนี้ไม่ดี downline โตแซงแล้วไม่ได้อะไร ไม่ใช่ หมอจะให้ท่านเป็นเจ้าของห้าง ตกลงจะเป็นเจ้าของห้างหรือเปล่า ถ้าจะเป็นเจ้าของห้าง ท่านมาก่อนท่านต้องโตก่อนค่ะ ถูกไหมคะ ถ้าใครมาก่อนแล้วปล่อยให้ downline แซง แสดงว่าอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล แสดงว่าเราทำงานแต่ไม่ได้ทำแบบมืออาชีพใช่ไหมคะ เราทำแบบงานอดิเรกใช่ไหม รายได้จึงจะไม่เป็นแบบมืออาชีพ ถ้ารายได้เป็นแบบมืออาชีพ เข้าใจตรงนี้นะคะ เติบโตกว่า downline ถ้าเข้าใจแผนต้องรู้นะ วันนี้จะทำงานยังไง ไหนใครยังไม่ได้เป็นพาราไดซ์บ้างคะ ขอดูมือนิดนึง และที่ยกจะเป็นไหม เป็นไหมนะคะ เป็นให้แข็งแรงนะคะ ต้องรู้ว่าเราทุกคนต้องโตตามกัน ไม่ใช่โตทันกันนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะเป็นพาราไดซ์นาน ใช้เวลานานเกินปีครึ่งถึงสองปีนะ เอาหมอให้สองปีด้วย ไหวไหมคะ เพราะอะไร บางสิ่งบางอย่าง ช้าไปไม่ทันการนะคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ บางสิ่งบางอย่างช้าไปไม่ทันการ ท่านว่า downline ของท่านอยากเห็น upline ของเขาเป็นคนที่เติบโตให้เขาดูไหม เป็นไหม หรืออยากจะเห็น downline มีตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นตลอดไป ท่านว่า downline จะขาดความเชื่อมั่นไหม เวลานี้ทีมงานในเครือข่าย ความเชื่อมั่นความรักและความศรัทธา หายไปไม่ได้เลยนะ ถ้าอยากมีรายได้เดือนละล้าน ฮัลโหล ใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าอยากมีรายได้เดือนละล้านเนี่ย คนจะชวนกันต่อๆไปเนี่ย แรงศรัทธาจากคนที่อยู่ข้างบนต้องมีนะ ไม่ควรโตช้า และไม่ควรมีใครแช่แห้งอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนานเกินสี่เดือนนะคะ ได้ยินไหมเอ่ย ในคนที่อยากทำธุรกิจ หมอไม่นับผู้บริโภคนะ ในคนที่อยากทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำงานต้องเครียดไหม เครียด วันนี้เข้าไปในเซวันนี้เข้าไปในธนาคาร ท่านว่าเขาเปลี่ยนแปลงจากหลายๆปีที่แล้วไหมคะ เข้าไปในห้างสรรพสินค้า ท่านว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปจากหลายๆปีที่แล้วไหมคะ เปลี่ยนเขาสู้การแข่งขันมันรุนแรงและเบียดกันรุนแรงมากเลย ระหว่างห้างกับห้าง แบงก์กับแบงก์จริงไหม ตัวท่านเองวันนี้ถ้าไม่ทำงานแบบเข้มข้น ท่านถูกเบียดกระเด็นตกเวทีเลยนะ เวทีของนักธุรกิจ เวทีของเจ้าของไม่มีที่ว่างให้กับคนเฉยนะคะ จริงหรือเปล่า ไหนปรบมือดังๆให้ตัวเองนิดนึงนะคะ จาก X จาก Paradise ขึ้น Exclusive ก็จริงๆสร้าง Paradise สองคนที่เหลือก็ยังใช้ยอดได้อย่างว่าแหละนะคะ Grand Paradise สีแดงเนี่ยคือตัวจริง สีเหลืองคือยอดธุรกิจ Diamond Grand จริงๆเนี่ยนะมี Paradise ทำงานจริงๆแค่สิบคนนะ นอกนั้นก็ใช้ยอดธุรกิจได้ แล้วถ้าเผื่อท่านโตเป็น Paradise ขึ้นไป รายได้ตามมาหลายช่องทาง หมอจะไม่พูดเพราะว่าเมื่อกี้หมอเห็นคุณสักการะพูดหมดละนะคะ หมอจะบอกแค่ว่าถ้าจะได้ประโยชน์จาก Giffarine เต็มที่ และลิขสิทธิ์เครือข่ายเป็นของเราจริงๆ ท่านต้องทำงานจนได้รางวัล Unilevel ทุกเดือนนะ ฮัลโหล เป็น Paradise ขึ้นไป ผลงานต้องได้ Unilevel เพราะถ้าได้ Unilevel นั่นคือท่านเก็บเกี่ยวเม็ดเงินจากทุกอย่างที่ท่านสร้าง หมอออกแบบแผนนี้ หนึ่ง ผลักให้ท่านโตเป็นเจ้าของห้าง สอง ด้วยหัวใจที่หมอก็เข้าใจท่านนะ ว่าชีวิตคือความไม่แน่นอน มันไม่รู้เหมือนกันว่าอีกกี่ปี แต่ละคนจะแข็งแรงอีกกี่ปี แต่ที่แน่ๆคือแต่ละคนต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะ จริงไหมคะ หลายคนลูกยังเล็ก หมอการันตีท่านไม่ได้ว่าท่านจะแข็งแรงอีกกี่ปี เราจะแข็งแรงจนลูกเรารับปริญญาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอสร้างไว้ก็คือการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย ให้อยู่ในทีมงานของท่านตลอดไป แต่ลิขสิทธิ์เครือข่ายจะเกิดได้คุ้มครองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องได้ Unilevel ค่ะ เพราะ Unilevel เนี่ยมันบอกเลยว่าต่อให้ downline ท่านโตกว่าท่าน ท่านก็ได้ผลประโยชน์จากเครือข่ายที่สร้างเต็มที่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นได้โปรดฟังหมอ วันนี้เราอยู่ใน Giffarine เดินตามแผนของ Giffarine ท่านต้องเก็บเงินทุกเม็ดจาก Giffarine ให้ได้ โอเคไหมคะ สัญญาไหม เก็บให้ได้นะ เป็น Paradise ต้องได้ Unilevel ค่ะ ต้องได้ค่ะ เพราะถ้าได้มันคุ้มมากจริงๆนะคะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเรา ทุกชิ้นสินค้าที่ถูกบริโภคในเครือข่าย ก็จะเป็นของเราและครอบครัวตลอดไปนะคะ เป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงนะคะ หมอออกแบบตรงนี้นะคะ น้องใหม่ที่เข้ามาตั้งสติให้ดีนะคะ คนเราช้าไม่ได้ ถ้าช้าคนไม่อยู่กับเราค่ะ ท่านควรขึ้น Diamond Grand ให้ได้ในเวลาไม่เกิน เจ็ด ปีสำหรับน้องใหม่นะคะ ตัวเลข เจ็ด เนี่ยมาจากไหน มาจากโซเชียลมีเดียที่วันนี้ทำงานง่ายขึ้นเยอะ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ท่านไม่ต้องไปเรียกคนมาประชุมกลุ่มย่อยนั่งรถ แปดสิบ กิโล ท่านสามารถประชุมออนไลน์ได้นะ ใช่ปะ downline เป็นป้าเป็นลุงสอนได้นะ ลดระยะเวลาจะตายใช่ไหม วันนี้ตั้งไลน์กลุ่มเนี่ย หมอมีไลน์กลุ่มเนี่ย ไลน์เข้ามาหาหมอวันละ สี่พัน ไลน์นะตอนเนี้ย สี่พัน นะ แต่หมอก็อ่านอ่านของพวกเราส่วนใหญ่เป็นห้องกลุ่ม ผู้นำภาคใต้ ผู้นำภาคเหนือบน ผู้นำภาคเหนือล่าง ผู้นำภาคอีสาน เรารัก Giffarine Giffarine Executive อง Young Young Entrepreneur Giffarine นี่หมอมีหมดเลยนะไลน์ของพวกท่านน่ะที่ท่านคุยกันไปวันหนึ่งสองสามร้อยไลน์หมอมีไม่รู้กี่สิบห้อง แต่หมอก็ดูความเป็นไปของทุกท่านได้หมดเลยนะ ก่อนหน้าที่จะมีห้องไลน์กลุ่ม เราอาจห่างเหินกัน แต่ทันทีที่มีไลน์กลุ่ม เราใกล้ชิดกันในบัตรดลใช่ไหม ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เพราะเทคโนโลยีจึงทำให้ท่านถ้าใช้เป็นก็จะเติบโตเร็ว มีรายได้เร็ว และขึ้นตำแหน่ง Diamond Grand ในเวลาไม่เกิน เจ็ด ปีนะคะ ถึง Diamond Grand เนี่ยรายได้รวมนะตั้งแต่วันที่เริ่มต้นทำงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท ตัวเลขนี้คือสถิติที่เกิดขึ้นจริงใน Giffarine ในคนที่เป็น Diamond Grand ไม่รู้ว่าเหลือคนละกี่บาท แต่หมอรู้ว่าเขาได้คนละเท่าไหร่ เพราะเรา record เก็บ record สิบเก้า ปีเต็มเลยนะคะ วันนี้บอกได้ว่าพี่เหรียญได้เท่าไหร่ คุณลุงวีรยุทธ์ได้เท่าไหร่ อาจารย์พีระเชษฐ์ได้เท่าไหร่ คุณณรงค์ศักดิ์ได้เท่าไหร่ หมอบอกได้หมดเลยนะคะ เพราะมัน accumulate เก็บให้หมดเลยนะ เรามีไฟล์เก็บไว้หมดเลย หมอจะบอกเลยว่าจนถึงเหยียบตำแหน่ง Diamond Grand เนี่ยจะไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านถึงห้าสิบ ล้าน แต่คนเก็บเก่งก็เหลือเยอะ คนเก็บไม่เก่งก็เหลือน้อยถูกเปล่าคะ ถูกไหมนะคะ บางคนมีรายได้เดือนละ แปดหมื่น ใช้เดือนละแสนสองรอดไหม ไม่รอดนะคะ ก็มีที่มาของคำที่ว่าอยู่ใน Giffarine เป็นหนี้เป็นสิน หมดเนื้อหมดตัว หมอได้ยินนะ ท่านเคยได้ยินไหม เวลาเขาไปทำอาชีพอื่นเขาจะธุรกิจอื่นเขาจะบอกว่าอยู่ใน Giffarine เป็นหนี้เป็นสินหมดเนื้อหมดตัว หมอกลับมาสั่งให้แผนกไอทีบวกมันเดี๋ยวนี้เลยว่าแกได้เท่าไหร่ถึงหมดเนื้อหมดตัว ปรากฏว่าคนที่บอกว่าหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยได้ไปสิบกว่าล้านนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าหมดเนื้อหมดตัวและเป็นหนี้เป็นสินจึงเกิดจากได้สิบล้านใช้มากกว่าสิบล้าน ถูกป่ะ แต่ถ้าเหยียบตำแหน่ง Diamond Grand เนี่ยนะคะ ไม่ได้ต่ำกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คืออยากจะบอกว่ารายได้ที่มั่นคงมันก็มาจากเครือข่ายของการซื้อกินซื้อใช้ ดังนั้นจะเลิกละนะคะ หมอคิดว่าคุณสักการะพูดหน้านี้ไปหมดละ เลิกนะคะ รับผิดชอบรายได้ของ downline ด้วยนะคะ ฮัลโหล หมอบอกแล้วไง วันนี้คำที่สำคัญที่สุดคือคำว่า ฮะเบาจัง คำว่ารับผิดชอบนะคะ คนเราขอให้แค่มีความรับผิดชอบเนี่ยทำอะไรอ่ะก็ประสบความสำเร็จ ดูแลรายได้ของ downline ด้วยนะคะ นักธุรกิจใหม่ถูกเปิดใจถูกหรือยัง downline ทำงานเป็นหรือเปล่า เราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เขา วางแผนให้เขาเติบโตนะคะ คนอยากทำงานจริงๆ วันนี้ควรขึ้น Gold Star ไม่เกินเดือนที่สองนะคะ แต่ก่อนหมอให้สี่เดือนนะ เดี๋ยวนี้หมอให้สองเดือนนะ ในคนที่อยากทำงาน อยากมีรายได้ เพราะถ้าไม่แตะ Gold Star รายได้มันก็ไม่เป็นเนื้อเป็นหนังใช่ไหมนะคะ ปีหน้าค่ะ เมื่อกี้คุณสักการะพูดหมดละจำได้ใช่ไหมว่าไปเที่ยวปีใหม่จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง หมอถามนะคะ มีท่านใดอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนคะ ขอดูมือหน่อยค่ะ ปีนี้น้อยนะ มีท่านใดไปต่างจังหวัดขอดูมือหน่อยค่ะ ไปเยอะมากเลยนะคะ ไปเยอะกว่าปีที่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นไปแล้วอย่าไปเปล่าๆนะคะ การไปเที่ยวปีใหม่ การไปเยี่ยมญาติการกลับบ้าน เป็นโอกาสทางธุรกิจหรือเปล่าคะ เป็นไหมเป็นเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะนะคะ เตรียมไว้แล้วจะได้มีเรื่องคุยได้มีเรื่องเล่า เตรียมของไปฝาก เตรียมของไปแจก แล้วก็เล่าสบายๆ อย่างที่คุณสักการะพูดนะคะ แต่หมอจะบอกว่าจะบอกว่า มกราหน้าสาหัสนะคะ จากโพลทุกโพลและงานวิจัยทุกงานวิจัย เขาบอกว่ากว่าจะดีจริงๆ ประเทศไทยน่ะ ไตรมาสที่สามของปีหน้านะคะ ราคายางสามโลร้อยนะคะ ภาคใต้เนี่ยเขาต้องบอกว่าน่าเห็นใจที่สุด พืชผลทางการเกษตรก็ยังไม่ดี ยังไม่ได้ราคานะคะ การส่งออกในภาคธุรกิจใหญ่ๆ ก็ยังไม่ชัดเจน รวยเร็วๆ โตเร็วๆ แค่ สองสาม เจ้าในประเทศไทยเท่านั้น เอส เอ็ม อี ลำบากมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามกรายังลันลาตายแน่ๆ สู้ไม่สู้ นะคะ เพราะฉะนั้นมกราเคียนนะคะ หมอเชื่อนะว่าถ้าเราทำงานแบบมืออาชีพ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดเนี่ย รายได้มั่นคงต้องเป็นของท่านจริงๆ งานนี้เป็นงานบริหารจัดการนะคะ วันนี้สรุปประโยคสุดท้ายนะคะ เราต้องเก่งค่ะ ถ้าไม่เก่งเราอยู่ไม่ได้ ท่านพร้อมที่จะเป็นคนเก่งไหมคะ ไหนขอฟังเสียงปรบมือเป็นครั้งสุดท้ายของคนเก่งใน Giffarine ค่ะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งลุก ใครไปต่างจังหวัดนะคะ ได้โปรดฟังหมอพูดนะคะ ได้โปรด นั่งรถที่มีเข็มขัดนิรภัยเท่านั้น และคาดมันด้วย ถ้าคนขับง่วง จอดและเลี้ยวเข้าไปในปั๊ม อย่าจอดข้างทาง โอเคไหม เพราะถ้าเราจอดข้างทาง รถบรรทุกมองไม่เห็นจะซัดเรา เลี้ยวเข้าไปจอดในปั๊ม ง่วงก็หลับ ล็อกรถด้วย เงินน่ะเหลือไว้บ้าง เดือนมกราจะได้ต่อยอดทำธุรกิจ จริงๆนะคะ เราคงปิดยอดประมาณวันที่หกเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันเปิดมามันก็ และ downline ทุกคนของท่านกลับมาสลึมสลือหมดเลย ถ้าท่านสลึมสลือเป็นตัวอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะ โอเคไหมคะ นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขทั้งกายและใจ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็น Diamond Grand Paradise สมใจทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ